ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ สวัสดีนะครับ หลังจากคลิปที่เราเนี่ย หาขาดำซันจิไปนะครับ ก็คือมีคนบอกบุญผมแล้วนะคะว่าอยู่ที่ เกาะ เนี่ยภัตตาคารเกาะเป็ดตรงนี้ เจอสักทีนะครับ โอ้โห โคตรสุดอะ คือเกาะตรงนี้ครับผม นี่ครับผม จุดที่หาเจอครับผมก็คือขึ้นไปมันจะมี3ชั้นใช่ปะล่ะ จริงๆผมว่ากะจะถ้าหาไม่เจอเนี่ยกะจะไปซื้อหมัดมนุษย์แล้วนะ แต่ว่าหาเจอแล้ว คือขึ้นมาบนนี้เลยก็จะอยู่บนสุดตรงนี้ มันก็จะมายืนแอคอยู่บนนี้มาเตะใครบางคนนี่แหละ ก็ 15,000 นะครับผมเฮ้ย 150,000 150,000 150,000 150,000 เว้ย สวยจัดดูดิท่านผู้ชม โคตรตึงอะครับ เสื้อพาคิไปด้วยเลย แรงไหมเนี่ย ดิผมไม่ได้เล่นเน้น พวกเนี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตายไหมนะกดขยี้ดิ ปั้งทีเดียวไม่ตายครับ แสดงว่ากากดิ โอ้โหทุกคนครับผมหาเจอแล้ว ดีใจมาก นะพลังต่อสู้นี่ผมแทบไม่ได้อัพเลย เฮ้ยทุกคนผมหาเจอแล้ว ผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ช่างมันนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สั้นมากๆนะครับนะ แล้วพี่ครับ เกาะนี้มันอยู่ตรงไหนเหรอครับ เราดูในแผนที่ครับนะ นี่เลย อยู่ตรงนี้เลยนะครับพี่น้องๆดูในแผนที่นะครับตรงที่แบบมันเรียวสุดอะ เนี่ย แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าตัวผมอยู่ไหนทุกคนเห็นไหม ไอ้ดำๆที่แบบรูปหัวคนตรงนี้รูปคนอ่ะ มันก็คือจุดของเรานั่นเองนะ โยโฮ ปรากฏว่าผม ไปเอาความทรงจำจาก10ชาติที่แล้วนะครับนะ หลายปีที่แล้วเลยแหละเอามาใส่นะทำให้ผมเนี่ย ไม่รู้นะว่ามันอัปเดตที่ใหม่แล้วนะครับ แต่ เป้าหมายต่อไปของผมเนี่ยไม่ใช่ดาร์กเซกอยู่ต่อไป เป้าหมายต่อไปของผมเนี่ย ก็คือ หมัดมนุษย์นะครับที่เกาะ อาลองอ่ะ เดี๋ยวเราไปเกาะอาลองถ้าไม่มีอีกก็ เสียใจด้วยครับ น่าจะอยู่เกาะอาลองแหละก็เปิดแผนที่ดูแบบนึง เกาะอาลองปาร์คเนี่ย เกาะช้างอีสแลนด์เกาะอะไรก็ไม่รู้อะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่ที่เกาะอาลองเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะ ฉลามเรียบร้อยครับ เกาะอาลองนั่นเอง มันจะอยู่ข้างบนตรงนั้นนะครับ ว่าเขาบอกกันนะว่า อยู่ข้างบนนะครับ ไปเลย โอเคครับ ต้องอยู่แหละ เลลี่ นั่นไง เจอแล้ว สุดยอดครับ นี่นะครับผม คุณลุงเลลี่ เฮ้ย ตามมาทำไมอ่ะ มันตามขึ้นมาได้ด้วยเหรอวะ ค่ะ เดี๋ยว ที่ขาดหายไป1 ล้านบาท มันเป็นหมัดหรือว่ามันเป็นเผ่าอะไรปะ ดูดิ ได้บอกเป็นสิ่งมีชีวิตของมนุษย์ ทดแทนอวัยวะต่างๆ ผิวหนัง มันคืออะไรครับ ไม่รู้สิ เดี๋ยววันหลังผมซื้อมารีวิวนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็หาขาดำเจอแล้ว เย้ แต่ขาดำทำไม ง้างมืออะ โอเคแค่นี้ครับ จบแล้ว บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ